อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่เราจะสร้างอินโฟกราฟิกนะครับ เริ่มต้นเรากด new มา นี่ก็คือขนาดเนาะที่เราจะใช้ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแนะนำเป็นสักพันห้าคูณสักพันห้าอย่างเงี้ย อ่ะ มันก็จะได้ตัวขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาใช่ไหม อ่ะ หรือถ้าจะเอา เอ สี่ ก็กด new มา มาคำว่า print ก็เลือก เอ สี่ มาเลย อ่ะ เดี๋ยวมาทดลองทำตัวเท่ากับ เอ สี่ เนาะ โดยเริ่มต้นเลยใช่ไหม อ่ะ เราอาจจะสร้างเป็นพื้นหลัง นี่ มากดบวกตรงนี้ก่อน new layer ขึ้นมา นี่ ตัวนี้เลือกสีนะ ถ้าเอาเหมือนรูปตัวอย่างที่ครูเอาให้ดูเลย อ่ะ มันก็จะอยู่ประมาณโทนสีแดงๆ อ่ะ เลือกตัวนี้แปรง คลิกขวาทีนึง เสร็จแล้วเราก็มาเลือกเอาว่าเราอยากได้แปรงแบบไหน อ่ะ ถ้าจะทำพื้นหลังเอาแปรงแบบฟุ้งๆไปก่อน ปรับมันจนสุดเลยก็ได้ อ่า เราจะได้ส่วนด้านล่างแล้ว ถ้าเราอยากไล่เฉดสี กดบวก layer ขึ้นมา เลื่อนมันมาข้างล่าง เลือกสีตรงนี้ ให้มันแดงกว่าเดิมนิดนึงก็เลื่อนมันขึ้นไป หรือเธอคิดว่ามันอาจจะสีใกล้กันเกินไป คอนโทรล แซด เลื่อนมันขึ้นไป อ่า ได้ประมาณนี้ อ่ะ เสร็จแล้วอาจจะทำเป็นแตกๆเหมือนของเขา อืม อันนี้ก็กด new layer ขึ้นมาเหมือนกัน อ่ะ เราจะเอาสีคล้ายๆด้านล่างก็ได้ อ่ะ อืม อ่ะ ได้แล้ว อาจจะอยากใส่เงาให้มันก็มา อ่ะ คลิก layer ตรงนี้ double click ตรงที่ว่างเนี่ยนะ ปึ๊บ อ่า drop shadow อันสุดท้าย อ่า เลือกเงา อันนี้เอาเหมือนเดิม เหมือนเขาก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นการ อ่า จะให้มันฟุ้งแค่ไหน อ่า ให้มันใหญ่แค่ไหน ก็ลองปรับดู โอเค นี่ ได้แล้ว ส่วนแรก เนาะ ตรงท้ายอาจจะให้มันดำๆหน่อย เผื่อเราอยากไปใส่ข้อความอะไรเพิ่ม นี่ อ่า ถ้าเราอยากบวกอยากลบ control ลบ อันนี้ control ลบ มันก็จะลบ control บวก มันก็จะบวก เนาะ อ่า เวลาเราจะเลื่อนเรากด space bar ค้างไว้ แล้วก็คลิก อ่า เราจะเลื่อนดูได้ สมมุติเราซูมเข้าไปลึกๆเนี่ย อ่า เนี่ย เราก็เลื่อนดูได้ โอเค เดี๋ยวเอาตามที่เราจะซ้อมกันเลยนะ อ่ะ สมมุติเราเอามา เราจะใส่ชื่อวิไลขึ้นไปก่อนก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวหาฟอนต์ไว้ให้ ถ้าไม่ได้ก็ใช้ฟอนต์พื้นฐานไว้นั่นแหละ มีแต่ฟอนต์มีหัว ไม่มีฟอนต์ไม่มีหัวเลยหรอ อืม ยังเลือกฟอนต์ไม่ได้เลยฉันเนี่ย อ่ะ สมมุติ อ่ะ เลือกมาฟอนต์หนึ่งแล้วกัน อ่า เธอสังเกตด้วยว่า ถ้า ตัวหนังสือกับฟอนต์เนี่ย ถ้าพื้นหลังมันเข้ม เธอก็อย่า อย่าให้พื้นหลัง เอ้ย ถ้าพื้นหลังเข้มตัวหนังสือต้องเป็นสีอ่อนเนาะ นี่เลือกสีตรงนี้ เอาสีอ่อน ถ้ามันยังไม่เป็นตัวหนาก็ นี่มาตรงนี้ นี่แหละรูปโฟลเดอร์เนี่ย อ่า กดตัว ที ใหญ่ อ่า มันก็จะเป็นฟอนต์หนาให้เรา อ่า หรืออยากจะใส่กรอบให้มัน อ่า อยากทำให้มันเหมือนกระดาษเงี้ย ก็เพิ่ม layer ใหม่ขึ้นมาให้มัน อ่ะ เอา feel เหมือนกระดาษขาดเงี้ย ก็ลองทำดู ง่ายๆอ่ะเลือกสี สีกระดาษอ่ะเอาเท่านี้ก็ได้ ใกล้ๆขาวหน่อย เนาะ เทสีลงไปเลย ถ้าพื้นหลังขาวก็เปลี่ยนฟอนต์เป็นสีดำ แค่นี้ ง่ายๆอ่ะ ถ้าขี้เกียจพิมพ์ใหม่อยากได้ลักษณะเหมือนเดิมฟอนต์เหมือนเดิมเลย คลิก layer ตรงนี้ เสร็จแล้วกด Ctrl J อ่า เสร็จแล้วก็ อ่า สมมติทำ ห้าวิธีใช่ไหม ห้าสัญญาณเตือนว่าลูกของคุณกำลังติดบุหรี่ไฟฟ้า เลขห้าพื้นหลังเข้มก็เปลี่ยนเป็นสีขาว อยากได้เงาก็กด Ctrl J ปึ๊บเอาเลื่อนลงมา ลด opacity มันลง ได้แล้วเงา แล้วแต่เธอจะทำเงาสีเข้มสีอ่อนเนาะ ห้า สัญญาณเตือน เลือกอันนี้ดีกว่า Ctrl J เหมือนเดิมถ้าเราจะก๊อปอ่ะ สัญญาณเตือน สัญญาณใส่สีเหลือง แล้วสีตามนี้เลยนะ จะได้ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะถ้าเราได้เรื่องนี้ สัญญาณเตือน อันนี้ก็ สีขาว ห้าสัญญาณเตือน ว่าลูกของคุณ กำลัง ติดบุหรี่ไฟฟ้า อยากเพิ่มลดขนาดกด เวอร์ชันใหม่มันมีให้เนาะถ้าไม่มีกด Ctrl กับตัว T เลื่อนลงมาเอาให้มันพอดีกันเนี่ย ให้มันพอดีกันสองฝั่ง เนาะ อันนี้ก็เป็นสีขาวเหมือนกันอ่าได้มาแล้วส่วนแรก ส่วนที่สอง อ่าสมมุติเราวาดรูปมาเสร็จแล้ว เราก็มาคำว่าไฟล์นะ Import หรือที่ถ้าขี้เกียจ Import เลยก็ กดโฟลเดอร์ขึ้นมา อ่ะ เธออยากได้รูปไหน เธอก็ไปเลือกแล้วก็ลากมันลงมาเลย อ่ะ แบบนี้ก็ได้ เนาะ อ่ะ สมมุติเราไปทำมาหนึ่งอัน เอาไว้บนสุดเลยรูปเนี้ย อ่ะ รูปที่เราวาดมา ใช่ไหม อีกอันที่ครูสอนวาดผีไปวันนั้น นี่เราก็วาดไปเลย วาดก่อนแล้วเราค่อยไปก๊อปมา เนี่ยวาดผี ทาสีมันลงไป นี่กดครั้งแรกมันอาจจะยังมีขอบขอบอยู่เนี่ย เห็นไหม ก็ทาย้ำมันลงไปอีกทีหนึ่ง ได้ละ ผีโง่ๆ แต่เอาไปแต่งจริงมันก็สวย เสร็จแล้วก็ทาสีตาให้มัน นิดนึงเนาะ เพิ่มขนาดตาให้มันหน่อย ถ้าอยากให้ตามันเรืองแสงก็ นี่ ใส่แบบฟุ้งๆ ไประบายรอบขอบตานิดนึง แล้วแต่ว่าชอบแบบไหน อ่ะ เสร็จแล้วก็เอายางลบมาลบไปเลย เนี่ยลบด้านล่างมันออก อาจจะใช้ยางลบก้อนใหญ่ๆหน่อย โอ้ ใหญ่เกิน อ่ะ ประมาณนี้ หรือถ้าไม่อยากลบเยอะ นี่ด้านบนมีคำว่า opacity ของยางลบ อาจจะลดมันลงนิดหน่อย อ่า ได้แล้ว ผี อุ้ย ครูลืมไป ถ้าเธออยากได้พื้นหลังใส เธอจะต้องวาดอยู่ด้านบน layer เวลาเราเอาไปใช้มันจะได้ง่ายหน่อยเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ วาดใหม่ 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 ขอโทษ ขอโทษ อ่า นี่ วาดง่ายๆเลย เวลาไปใส่องค์ประกอบมันก็ครบดี นี่ ทำตามครูนี่แหละ เทคนิคง่ายๆ แล้วก็เอายางลบมาลบ ปรับเป็นร้อย ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ copy layer นี้ไปเลย อ่า เอามาไว้ นั่น เห็นไหม ได้ละ ผีโง่ๆ ปรับ opacity ตรงนี้มันลง พยายามเอาไว้ด้านบนหน่อยเนาะ layer ไอ พี เนี่ย อ่ะ วางให้เหมือนต้นฉบับเลย นี่ ถ้าแบบพลิก ขี้เกียจพลิกก็ นี่ ลากมันออกมาอย่างงี้ อืม ไม่ได้ อ่ะ เวอร์ชันใหม่มันมีตรงนี้ให้เนาะ อืม พลิกด้านได้ แต่เวอร์ชันเก่าน่าจะต้องมาคำว่า edit transform แล้วก็ตรงนี้ flip horizon อ่า เราก็จับมันลงไป อืม ทำควันก็เหมือนกัน คล้ายๆกัน ควันแล้วก็วาดตรงนี้ กด layer ใหม่ อืม ได้แล้วก็ลงสีหาทางสีปุ๊บ ก๊อปไปเลย น่ะ ได้แล้วควัน มาลด opacity ลงก็เป็นควันละ ถ้ารู้สึกว่ามันดำไปก็นี่ ดับเบิลคลิกที่ว่างด้านล่างนี่นะ สองครั้ง เปลี่ยนสีมัน เปลี่ยนเป็นสีขาวไปเลย นี่ได้ควันแล้ว อืม ที่เหลือเราก็ รูปที่เราวาดไว้ ห้าอย่าง เธอก็ก๊อปมา ด้านล่าง เอาให้ครบ ห้า ห้าสัญญาณเตือนก็ต้องมีห้ารูปใช่ไหมล่ะ อุ้ย มาตรงกลางตั้งเยอะตั้งแยะ อ่ะ อันนี้ไอตัว พี เราออกไหม ถ้ามันใหญ่เกิน ควันมันบังก็ นี่ เอาประมาณนี้ก็ได้ นะ สมมุติเธอใส่ข้อความไว้เนี่ย ข้อความพยายามไว้ให้มันอยู่ด้านบน อย่าให้อะไรมันทับ อืม ปึ้ง แล้วก็พิมพ์ไป นี่กดตัวทีแล้วมาพิมพ์ อ่ะ สมมุติได้สัก อย่างละประมาณบรรทัดสองบรรทัดเนี่ย เธอก็พิมพ์ลงไป นี่ อันนี้ในกรณีที่จะใช้ Photoshop นะ อัดคลิปไว้สอน นี่ แต่ตอนเราทำจริงอะ ตอนเราทำจริง อืม ด้านล่างก็ เราจะบอกถึงโทษของมันใช่ไหม ว่า อ่า บุหรี่มันเป็นอะไร อืม ให้ดีเลยก็ ก๊อปแบบเขามาเลยที่เขาทำอ่ะ สีแดงเนี่ย ระบายสีแดงลงไป มาสร้างโลโก้เลิกบุหรี่ด้วย โลโก้เลิกบุหรี่ ง่ายๆ เริ่มต้นนะ นี่ สร้างวงกลมสีแดงมาก่อน สร้าง layer ก่อน อ่ะสมมุติเธออยากได้โลโก้ประมาณเท่านี้เนาะปึ๊บ อีกอันก็ Ctrl J เปลี่ยนเป็นสีขาวซะ ระบายทับ กด Ctrl T ให้มันลดขนาดลง นะเอาไว้ให้ได้กึ่งกลาง นี่ได้แล้วเหมือนป้าย เอายางลบมาอันนึง ให้มันเล็กๆหน่อย นี่ ให้มันได้สักขนาดเท่าเดิมเนี่ยที่มันเป็นขีด ปึ๊บ ไม่ใช้ยางลบก็ได้ก็ใช้พู่กันเนี่ยแหละ แต่ให้เป็นสีแดงนะ กดเพิ่มมาอีกอันนึงดีกว่าเพราะว่าตรงกลางเราจะเอารูปบุหรี่อยู่ นี่เราได้ป้ายแล้วห้ามดูดบุหรี่ ด้านในแล้วก็ เอาโลโก้บุหรี่ง่ายๆสีดำนะครับ เพิ่งกดชิปค้างไว้ กดชิปค้างไว้ ได้และแท่งหนึ่ง หรือว่าง่ายๆ ก็ เอาสี่เหลี่ยมก็ได้ Ctrl J สร้างมาอีกอัน ใช่ไหม อีกอันก็ บวก layer มาเอาอันเล็กๆหน่อย วาดรูปควันบุหรี่ แต่ถ้าวาดมือมันก็ ไม่ค่อย smooth อย่างนี้แหละ แต่ง่ายที่สุดก็คือวาดมือนี่แหละ อันนี้ให้ดูเป็นเหมือนบุหรี่ไฟฟ้าใส่จุดให้มัน ปึ๊บ เอาสามอันที่เราวาดเมื่อกี้ รวมกันกดเลือกสามอันนี้นะ เสร็จแล้ว Ctrl E มันจะกลายเป็นรูปเดียวกัน ใหญ่ไป ปึ๊บ นี่ แล้วก็เอามันมาลงมาด้านล่างสีแดงที่เราทำได้โลโก้เลิกบุหรี่แล้ว รวมทุกอันเข้าด้วยกัน กด Ctrl E Copy มา นี่ ได้โลโก้เลิกบุหรี่แล้ว นี่ อันนี้ก็อาจจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ควันบุหรี่ ก็ไปหาข้อมูลมาว่าควันบุหรี่เป็นอันตรายอะไรยังไง นะครับ อีกอันก็อาจจะทำป้าย อยากเลิกบุหรี่ ไหนล่ะ ทำไมกดไม่ได้ กดตัวทีไปที่ layer ที่เราต้องการจะเปลี่ยนข้อความ พิมพ์ใหม่ไปเลย กดไม่ได้สักที ตัวที เลิกบุหรี่ โทร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นี่ สดเศษ ครบองค์ประกอบ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ไปนี่ Export Quick พี เอ็น จี Asset ไอ้ขวดใส่ไหนก็ใส่ไป เลิกบุหรี่ จบหนึ่งงาน